สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะคะ วันนี้มีการโอนเงินจากธกสนะคะ ซึ่งมีการเริ่มโอนเงินวันนี้ในโครงการประกันรายได้ของเกษตรกร ส่วนใครที่ยังไม่ได้รับการโอนร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะ และใครที่ได้รับการโอนแล้วติดต่อหรือว่าร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ด้วยเช่นกันค่ะ วันนี้Esan Zapจะพาคุณไปเช็คสถานะการโอนเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ
วันนี้Esan Zapจะพาคุณผู้ชมไปติดตามในส่วนของประชาสัมพันธ์กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งวันนี้จะพาไปเช็คสถานะในการโอนเงินในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังสำหรับปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ในส่วนของงวดที่ห้าสำหรับผู้ที่จะเก็บเกี่ยวนะคะ ก็คือวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งธกส.มีการโอนเงินเริ่มโอนวันนี้แต่ในส่วนของเกษตรกรหลายท่านนะคะ ที่ไปตรวจสอบสถานะการโอนแล้ว ยังอยู่ระหว่างการดำเนินการ สาม เดือนแล้วก็มีตั้งแต่เดือนมกราคมยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน หรือหลายท่านเข้าไปเช็คสถานะการโอนแล้วเงินยังไม่เข้านะคะ รวมไปถึงการเก็บเกี่ยวในส่วนของเดือนกุมภาก็ยังไม่ได้ และมีเกษตรกรหลายคนถามว่าเข้าประมาณกี่โมงคะ ช่วยตอบเกษตรกรด้วยค่ะ ยังอยู่ระหว่างการดำเนินการเลยค่ะ เอาละค่ะ โครงการประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวตอนนี้ มีหลายท่านที่ได้รับการโอนเงินแล้ว ร่วมแจ้งข้อมูลข่าวสารมาให้กับเกษตรกรหลายท่านที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินทราบด้วย และเช็คสถานะว่าตอนนี้เงินในโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังงวดที่ห้าเข้าแล้วหรือยังจะได้เช็คนะคะ ในส่วนของการโอนเงินโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังวันนี้เริ่มโอนนะคะสำหรับงวดที่ห้าซึ่งเกษตรกรสามารถตรวจสอบสถานะเช็คการโอนเงินได้ที่ลิงก์ เอช ที ที พี สแลช สแลช ชงโค ดอท อิน บี เอ เอ ซี ดอท คอม หรือว่าจะเช็คที่ลิงก์ เอช ที ที พี ฟาร์มเมอร์ ดอท ดี โอ เอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ก็ได้นะคะ Esan Zapจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้กับคุณผู้ชมด้วยค่ะ หรือว่าตรวจสอบการโอนด้วยวิธีอื่นได้เช่นกันดังนี้ก็คือเช็คจากบัตร เอ ที เอ็ม ปรับสมุดบัญชีเงินฝากที่ธนาคาร กดเพิ่มเพื่อนใช้ ไลน์ at บี เอ เอ ซี Family ฟรีนะคะคุณผู้ชม ในส่วนของเกษตรกรผู้ได้รับสิทธิ์แล้วก็คุณสมบัติของเกษตรกรที่ได้รับการโอนในครั้งนี้ ซึ่งธกส.ก็จะมีการโอน ส่วนวันและเวลาช่วงโอนเป็นช่วงไหนนะคะ เกษตรกรต้องตรวจสอบสถานะการโอนตามที่Esan Zapบอกนี่แหละค่ะ คุณสมบัติก็คือเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังที่แจ้งปลูกกับกรมส่งเสริมการเกษตรหลังวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยห หกสิบสาม สอง ก็คือแจ้งเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคาอ้างอิงเฉลี่ยในระยะเวลานะคะ อยู่ที่ สองบาทสามสิบสาม สตางค์ต่อกิโลกรัม และก็คำนวณแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมเอาจำนวน สามพันสี่ร้อยสิบเก้า บาท คูณกับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด แล้วก็คูณจำนวนไร่นะคะ ซึ่งในส่วนของการลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมไม่เกินครัวเรือนละ หนึ่งร้อย ตัน หรือว่าประมาณ ยี่สิบเก้า ไร่นั่นเองค่ะ คุณผู้ชมก็จะทราบว่าตนเองได้รับเงินเท่าไหร่ในงวดที่ห้าในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ใครที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ ใครที่ได้รับการโอนเงินแล้วก็แจ้งข้อมูลข่าวสารมาให้ทราบด้วยนะคะ ส่วนการโอนเงินวันนี้จะมีการเริ่มทยอยโอนในวันนี้ละค่ะ ธกส.ก็จะมีการโอนตามแผนการจ่ายของเขาอยู่แล้ว ให้คุณผู้ชมตรวจสอบสถานะดูว่าเงินเข้าหรือยังนะคะ เอาละค่ะ ก็เลยนำข้อมูลข่าวสาร ในส่วนของการเช็คสถานะการโอนในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังงวดที่ห้านี่แหละ มาฝากคุณผู้ชมโอนนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ยังไงก็ชื่นชอบร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ